ภิกษุทั้งหลาย การนอนมีสี่อย่าง คือ การนอนอย่างเปรต การนอนอย่างคนบริโภคกาม การนอนอย่างสีหะ การนอนอย่างตถาคต ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างเปรตเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย โดยมาก พวกเปรตย่อมนอนหงาย นี้เรียกว่าการนอนอย่างเปรต ภิกษุทั้งหลายการนอนอย่างคนบริโภคกามเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย โดยมาก คนบริโภคกามย่อมนอนตะแคงโดยข้างเบื้องซ้าย นี้เรียกว่าการนอนอย่างคนบริโภคกาม ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างสีหะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สีหะเป็นพญาสัตว์ ย่อมสำเร็จการนอนโดยข้างเบื้องขวา เท้าเหลื่อมเท้าสอดห่างไว้ที่ระหว่างแห่งขา สีหะนั้นครั้นตื่นขึ้น ย่อมชะเง้อกายตอนหน้าขึ้นสังเกตกายตอนท้าย ถ้าเห็นความดิ้นเคลื่อนที่ของกายในขณะหลับ ย่อมมีความเสียใจเพราะข้อนั้น ถ้าไม่เห็นย่อมมีความดีใจ นี้เรียกว่าการนอนอย่างสีหะ ภิกษุทั้งหลาย การนอนอย่างตถาคตเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายการนอนอย่างตถาคต คือภิกษุในศาสนานี้ เพราะสงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับไป เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน สามารถให้สมาธิผุดขึ้นเป็นธรรมเอก ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยกาย เข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติอยู่เป็นสุข แล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เรียกว่าการนอนอย่างตถาคต